ซึ่งเขากำลังจะเดินสำรวจทีหลังแต่สถานะตอนนี้คือป่าสงวนนั่นแหละเพราะมันไม่มีเอกสารสิทธิ์
เป็นป่าสงวนป่าแปดสีพี่เช็ค
ป่าสงวนครับแน่นอน
สงวนเลยเหรอ
ครับ
ป่าไม้ยาง
ครับ
โอเค
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพร้อมกันก็ได้เดี๋ยวรอมันวงจรปิดยังไม่ได้ไฟไม่ได้เดิน
มันหลอกอะ
ต่อสายเรียบร้อย น่าจะเป็นจุดครับ เพราะไอ้เนี่ยเอากระสอบแกบมาตลอด เอาถุงมาน่าจะมากับรถ
โอ้โหเลยสวัสดีครับท่านตอนนี้อยู่ไหน
ดีนะ นอกจากเขตติดต่ออุทยาน
เออปีมาสวนของกำนันก่อนนะกำนุ
ได้พี่
พอดีเปิ้ล
ผมนั้นเป็นไม้ที่
มาดูไม้
ครับ
ป่าไม้เปิ้ลมาที่
ก็ออกอยู่ประจำ
ไม้ดูพี่เนี่ยเขตที่
เพราะว่า
พอดีเปิ้ลแจ้งคิดว่าไปจุดเขาเนี่ย
ลากใช้เชือกลากลงมา
เรียนมอบนะ
แล้วสันนิษฐานเรื่องขนาดไม้นะ
เออมา
ที่มันมาจากเชียงใหม่นะนี่ยัง
เออนั่นแหละผมก็ให้เขามา
คิดว่าไม่น่าจะมีถ้าจะมีก็มีที่เดียวเนี่ย
เพราะมันรถมานี่เนาะ
ครับ มันก็ต้องรวมที่
ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
พอหูตีว่ารถเข้าได้อะ
ผมเดาเนี่ยผมยังอ่านไปนู่นเลยนะ
หูตีรถเข้าได้แล้วก็ลองไปรถอะ
บ่มี นอกจากอุทยาน
ไม่อุทยานกับ
ไม่เหลือแล้ว
บ้านเราไอ้ขนาดเนี้ยมันไม่ค่อยมี
ที่ครับ
ผมมีตีดึงมาจากป่าแน่นอน รถเข้าไม่ถึง อูดมาตลอดแต่ไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันจะเอามาบังใกล้ๆมันไม่จำเป็นต้องมาเอาแกบพาง
อันนี้ ครับ บ้านเขาเนี่ยส่งเลย
ใส่รถมามันก็มาถึง
ครับ
ครับ
อันนี้ทางแก่ เป็นเฟือง
นั่นแหละ
เป็นเฟือง
อ๋อ
คือแต่งมาให้มันเหมือนว่าไม่ใช่เป็นทรงไม้ไงเอาถมข้างบน
อำพราง
เฟืองเฟืองเฟือง
โอ้ ผมก็ไม่ทราบชื่อฮะเดี๋ยวก่อน
ต้องถามผู้ใหญ่นะ
เช็คก็บอกแค่กำนัน ตอนแรกผมว่าดิแปลงได้ไงผมเช็คก็มันไม่มีโฉนด บอกว่าเป็นที่ หัวอะไรนะปู่ย่าตายายที่ทำประโยชน์มา
อย่างนี้
แต่ถ้าบ่มีไม่นี่แต่เขาเดินหมด
เปื้อ
เลยลูกยังไม่ได้เลย
ยังไงนะครับ
ถ้าหมูไม่มากองเนี่ยไม่มากองนี่เราก็ เรา เป็นใน ที่บุกรุกก่อน
ถ้าพูดถึงก็มันก็บุกนะ
ที่เข้าคืนต้องพันนะพี่เนาะ
แม่น
อ่าได้อย่างนั้นได้อย่างนั้นได้
แต่ไม่รู้มันพ่วงแบตเตอรี่หรือเปล่านะ เพราะว่าแผงเนี่ยไม่ได้ใช้อะ
น่าจะมาอันเก่าหรือมึงข้างใน
แผง มันต้องขึ้นหลังคาแผงไฟแล้ว
น่าเดี๋ยวมันจะเข้า
เอาไม้ตัก
ตรงก็ส่งพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
ลงวันที่เกิดเหตุก็วันนี้
มันเป็นรูปมัน3-4 คันเลย มาสามคัน
น่ะกำลังฟรีว่ะ
ไอ้วินนั่นพี่
เดี๋ยวใส่เข้าออกกันเด้อครับ
นี่เดี๋ยวพี่ เอาดูวันนี้เอาวันนี้
เบาเนาะ เบาสมัยกันเบาป้า